สวัสดีค่ะ นางสาววเลศลาปิยะนารานันท์ค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูลของศูนย์รับแจ้งอุบัติเหตุและฉุกเฉินจังหวัดสมุทรปราการโรงพยาบาลเรานะคะ เปิดรับตรวจสุขภาพต่างด้าว
วันนี้เป็นวันตรวจสุขภาพต่างด้าว ต่างด้าวนี่มากันเยอะเลย
เอาล่ะ วันนี้นะเราจะตรวจปัสสาวะกันนะคะ อย่าชักช้าล่ะ ใครที่ฉี่เสร็จก่อนเนี่ยได้ทำก่อนนะ แล้วใครที่มาทีหลังต้องต่อแถวใหม่อีกรอบนึงนะ อย่าช้านะคะ
เฮ้ย เอ็งจะไปไหน ไปห้องน้ำ โอ้ ไอ้บ้า เขาบอกว่าห้ามช้า ห้ามช้าแปลว่าให้ทำเร็วๆ เร็วยังไง ก็ฉี่ตรงนี้เลย เร็วดี อะ ได้เหรอ โอ้ ได้ไม่ได้ข้าก็เอาละ
เออ เร็วดี ว้าย เฮ้ย เอาเลยเหรอ เฮ้ย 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 เดี๋ยวดิ เดี๋ยว เดี๋ยว
ฉี่ตรงนี้ได้เหรอ ได้
เอาเวรกรรม เอานั่น นั่น เอาโห เอาด้วย ยืนฉี่กันเป็นแถวเลย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โห เจิ่งนองเป็นคลองแสนแสบเลย โอ้ มาฉี่กันทั่วโรงพยาบาลเลย ไอ้
นี่มันอะไรมึงรู้เหรอวะเนี่ย เฮ้ย พวกเอ็งทำอะไรนะ
เฮ้ย หันไป ไอ้ทุเรศ
เก็บเดี๋ยวนี้ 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 เก็บเดี๋ยวนี้
ไป เก็บไป โอ้ย จะบ้าตาย ตาบ้า อยู่ดีๆ มาฉี่หมู่ได้ในโรงพยาบาล ตีให้เสียพันไปเลยยาย
เงยหน้ามาแม่บ้านตกใจ ฉี่ลงขณะเข้าแถวอยู่ค่ะ ทุกคนทำเหมือนกันหมด
ขอขอบคุณ คุณวเรศลา ปิยะนารานันท์ เจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูล ศูนย์รับแจ้งอุบัติเหตุฉุกเฉิน จังหวัดสมุทรปราการ เจ้าของเรื่อง ต่างด้าวเข้าแถวปัสสาวะ